ถ้าชีวิตเราป่วยแค่เป็นหวัดธรรมดาไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไร ประกันสุขภาพก็อาจไม่ได้สำคัญอะไรเลยกับชีวิตเราก็ได้ แต่เพราะเราเลือกไม่ได้ว่าอยากป่วยเป็นแค่โรคเล็กๆน้อยๆที่แค่กินยาหรือนอนพักเดี๋ยวเดียวก็หาย ตรงกันข้ามกันคือโรคร้ายแรงทุกชนิด ซึ่งโรคร้ายแรงโรคประหลาดในปัจจุบันนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลครั้งหนึ่งบางทีก็ไม่ใช่แค่หมดเงินหลักหมื่น แต่อาจเสียเงินเป็นหลักแสนหลักล้านได้ ภายในชั่วเวลาไม่กี่คืนครับ เชื่อเหลือเกินว่าภัยจากโรคร้ายแรงนั้น เราทุกคนตระหนักได้อย่างดีอยู่แล้ว เพราะมีตัวอย่างให้เห็นทุกวี่ทุกวันว่าค่าใช้จ่ายค่ารักษาโรคยอดฮิตนั้นแพงมากเพียงใด ดังนั้นการทำประกันสุขภาพติดตัวไว้ก่อนที่เราจะโชคร้าย ถูกโรคร้ายแรงเล่นงาน จึงเป็นการเตรียมพร้อมให้เราและคนที่คุณรักอุ่นใจได้ว่า ไม่ว่าจะต้องสู้กับโรคร้ายแรงแค่ไหน เราก็จะมีเงินเอาไว้ใช้เพียงพอ จ่ายค่ารักษาพยาบาล โดยไม่ต้องเดือดร้อนเงินเก็บเพื่ออนาคตของเราและครอบครัว รวมถึงคนที่เรารักครับ ถ้าอยากดูแลคนที่รักได้ตลอดไป เราก็แค่ทำประกันชีวิตติดตัวไว้ตั้งแต่วันนี้ก่อนวันที่จะต้องบอกลากัน